ตั้งแต่งานวันเกิดที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าโดนเซอร์ไพรส์ไม่หยุดเลยนะฮะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะตั้งแต่เจ้าตัวเดินทางเข้ามาทำงานอีเวนต์ใหญ่เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังเนี่ยนะฮะของแม่ตากรกนกก็ต้องบอกว่าเจอเซอร์ไพรส์มาอย่างตลอดเลยนะฮะสิ่งแรกที่เจนนี่ได้รับในปีนี้นะฮะกับงานวันเกิดของเธออายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีนั่นก็คือนาฬิกาหรูนะฮะปาเต้ที่เจ้าตัวเนี่ยซื้อให้กับตัวเองนะฮะมีเพชรล้อมรอบราคา สอง ล้านบาทเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการจัดปาร์ตี้วันเกิดกันขึ้นนะฮะเป็น night party นั่นเองนะฮะงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องคนสนิทนะฮะรวมถึงแฟนหนุ่มอย่างยิวฉัตรมงคลแล้วก็พี่สาวของยิวฉัตรมงคลด้วยเนี่ยเข้าไปร่วมงานเพราะว่าพี่สาวของยิวพี่นกเนี่ยนะฮะเกิดวันเดียวกับเจนนี่นั่นเองนะฮะก็ได้มีการเซอร์ไพรส์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นกระเป๋านะฮะของแบรนด์ Dior นั่นเองนะฮะราคากระเป๋าที่เจนนี่ได้จากยิวเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าราคาสูงถึงนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยนะฮะทุกคนเรียกว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่ค่อนข้างราคาแพงมากๆนะฮะจากนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็เดินทางไปในรายการแฉต่อนะฮะก็ไม่ไหวฮะโดนเซอร์ไพรส์อีกนะฮะงานนี้เนี่ยพี่มดดำเอ่ยนะฮะดีเจบุ๊คโกะเอ่ยนะฮะเซอร์ไพรส์เค้กก้อนโตกลางรายการแฉเลยนะฮะซึ่งหลังจากเซอร์ไพรส์เสร็จเนี่ยนะฮะพี่มดดำเองบุ๊คโกะเองนะฮะก็มีการอวยพรให้กับนักร้องสาวเจนนี่ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานะฮะลองไปฟังบางช่วงบางตอนของคลิปวิดีโอนี้กันครับ
Day
อุ้ย
Happy birthday to you นี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเออ
เออโอ้นี่
ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณรายการแฉก่อนเลย ที่เอาหนูมาตั้งแต่ตัวกระปุกกระปิกตั้งแต่ไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนนะแม่
อ่า
เออจนมีผัวคนนี้ไปเอามาจากไหน
มีลูกด้วยหนึ่งนะ
ลูกจะไปเล่นมิวเอ็มวงเอ็มวีมาแล้วก็ได้อีนี่ทำผัวเลย
อ๋อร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 อ
มีลูกเลยมีความสุขนะลูกสำเร็จเบาได้อะไรผ่านเรื่องร้ายๆชั่วๆมาแล้วขอให้จบ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ ขอบคุณพลังบวกจากพี่มดดำแล้วก็พี่บุ๊กโกะ
นะ โอ๊ย
ขอบคุณค่
ด้วย
แต่กูมีพลังบวกให้มึงด้วยเหรอ
ะ
เขาถ่ายอยู่ไงแม่
นี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่ฝน น่ารักที่สุดเลย
อ่าเป้าอวยพรแล้วก็ขอขอพรหน่อยลูกเออ
ขอให้ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลง
ทำไมหล่อนวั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 นทำไมวันวันถ่ายที่กูจะด่าทำไมวันวันหนึ่งหล่อนอธิษฐานแต่ หล่อนอธิษฐานต้องขอให้ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภไม่ใช่ไปขอให้ผัวรักผัวหลง
อ่ะ แม่ถ้าจะได้เงินได้ทองมันต้องขยันทำงานด้วยตัวเองแต่ผัวดีๆแบบนี้มันหายาก
อ่าแม่ไม่เข้าใจหรอกเพราะแม่ไม่มีผัวบอกสิ
ไม่มีผัวเหรอคะ
เออแม่ไม่มีผัวแม่ซื้อกินพลังพันห้าสองพันเลยเหรอเออ
คนยังหล่อนหลงผัว
แม่หลงผัวตัวเองดีกว่าหลงผัวคนอื่นอ่ะบอกเค
อ่าได้ลง TikTok แล้วเนี่ย
โอเค
ไปส่งให้อีพี
ขอบคุณ